สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับ เช้านี้สอพาโชคก็อยู่ที่วัด ของหลวงพี่นิรนามเนี่ยนะครับตอนเช้านะครับมาเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมพร้อมๆกันครับตอนเช้าครับเดี๋ยวพี่น้องก็มาเบิ่งว่าพี่น้องเพิ่นมาหลายปานใดครับ มาทางนี้ก็มาพ้อพี่น้องที่เคยเห็นกันซุปเช้าหรอครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องหน้าสีนวลพี่น้องวันหน้าอ่องตัวนี้ครับพ้อกันอีกแล้วครับ
วัดสมกี่หินกับผมนี่แหละไปเพิ่นโทรมาหาผม
ครับ ครับ
อืมวัดสม
เอ้าผมก็เลยว่าซ่องยูทูบไปหลายเบียงคนว่าโทรไปก็โทรมาหาผมคอยเรียกเจ้าว่าซั่น
อืม นี่แหละครับพี่น้องหน้าสีนวลมาแต่เช้า
ผู้วัดใหญ่เจ้าพาเฮ็ดพาสร้าง
ครับ
ห่วย
กะกะเบิ่งอยู่แต่ว่าคันคันเห็นอยู่
บ่
ครับ
ตัวเลขที่ว่าทายออกมาน่ะคันแม่นคันแม่นคันแม่นเข้ากับของของพระอาจารย์ตุ่มนี่คือมันตัวเดียวกัน
ครับ
มื้อนั้นมากแล้วก็
ซื้อไปซื้อไป
ซื้อแล้วตัวนี้น่ะ แต่ว่าคันมัน
ตัวตัวหุ้นตัวหุ้น
เก้าอยู่พุ่นมันมันสี่เก้าหกสี่
ตัวถมดิน
อืม
ห้าแปดห้าแม่นบ่
สี่เก้าสี่หก
ห้าแปดห้า
แม่น
บ่แม่นแปดห้าแปด
เอาก็เห็นเป็นห้าแปดห้า
นั่นละเจ้าสิถือเลขเพราะว่าเจ้าเห็นว่าคือหมู่เลย
ห้าแปดห้าห้าแปดห้าห้าแปดห้าเบิ่งอยู่
ก็ว่าห้าแปดห้าเด้
ครับ
อืม
ครับ พี่น้องบ้านหน้าอ่องบ้านหน้าสีนวลครับพี่น้องซุ่มเพิ่นโชคดีอยู่แถวดอนปูตาแล้วครับนี่ก็ได้มาแต่เช้าเลย
บ่กับแม่นกับแม่นแม่นออก ออก ก็สิแบ่งวัดเฮ็ดอยู่เพราะว่า
ครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นสิถมดินแม่นบ่มันก็
โอ้ครับ
เพิ่นสิถมครับ
เมื่อนั้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นอยู่ใต้เศียรพระมันก็สี่เก้าแม่นบ่ ก็ไปซื้อไว้แล้วสี่เก้าน่ะ
ว่าเพื่อนตัวตัวเลขทั้งคุณเนาะ
โอ้ยใต้เศียรพระหม่องใดเจ้ามาเห็นอยู่ไส
บ่นี่พระอาจารย์แล้วบอกแต่มื้อนั้นน่ะ
โอ้เพิ่นเห็นโอ้อยู่ใต้เศียรพระที่
แม่นแต่มื้อนั้นใต้ฐานพระมาแต่มื้อนั้นน่ะ
เลขใต้ฐานพระเด้
โอ้อยู่ใต้ฐานพระโอ้เลขใต้ฐานพระที่ที่พี่น้องเพิ่นว่า
แม่น
ครับ
เลขใต้
แล้วบัดนี้อัน
เพิ่นเขียนให้เราได้เลขใต้ฐานพระ
ก็เข้ากันกับอัน
ครับครับ
พระอาจารย์ที่ที่เจ้าไปไปหาเพิ่นน่ะ
ครับเข้ากันเข้ากัน
คอยเบิ่งคือกัน
ครับ
เพราะว่าเนี่ยคันคันแม่นเพิ่นบอกมื้อนี้สี่เก้าอยู่พุ่นสี่เก้าก็มันออกสี่เก้าอยู่ดินสิแบ่งวัดเฮ็ดคือกัน
อืม อืม
เอา
วัดสร้างน้ำเพิ่นคือกัน
ครับครับ
เพราะว่าแต่หมู่ข่อยมาเนี่ย
เลข
ไปไปของปู่ตากับวัดกุดแห่กับแบ่งกับแบ่งเด้
ครับครับแม่นนี่ครับ
ต้นเงินเที่ยวก่อนหันกลับไปวัดกุดแห่มาเที่ยวนี้เอามานี่เด้
ครับครับครับ
ครับ
ครับ
ดอนปู่ตาบอกแล้วนะ
ครับครับ
ได้หมื่นกว่าเกือบสองหมื่นบ่ได้มันเมื่อวานมื้อก่อน
ครับครับโอ
อืมดีแล้วดีแล้วครับ
ต้น้เงินน่ะ
ดีแล้วดีแล้วได้
เอามาน่ะ
เขาเอิ้นว่า
ทำบุญไปมัดสมองเนาะ
ถมดินก็อย่าลืมเด้อเพราะว่า
ครับครับ
ถมดินนี่
บ่ลืม
คักอีหลีเด้ถมดิน
อืมอืม อ้าวคุณตา
บ่แม่นว่าอย่าลืมเลขนี่อย่าลืมไปถมดิน
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตาครับ มีแนวมาฝากอยู่เอากาแฟมาฝากอยู่เอา
เดี๋ยวดีแล้ว
เขาทุกงวด
เอากาแฟมาฝากอยู่อยู่อยู่น่ะผมนี่แหละผมเอามาให้คุณ
เสร็จแล้วกาแฟเฮา
พ่อ
ตาอยู่
ครับผม
เซียนโตจริงแล้วนะครับ
นี่แหละตัวจริงของคุณพ่อเนี่ย
วันนี้โอกาสได้มาพ่อกับคุณตา
พ่อยังก็ลืมซื้ออีกแล้ว
ผม
อันเจ้าไปรีอยู่ไส
เมื่อวานนี่ไหม
ครับผมต้องดีบรรจงครับ
โอ้พ่อต้องดีบรรจง
เออท่องดีบรรจงกันยังว่าเมื่อวานก็ถามแล้วครับพี่น้อง
พ่อ เอ้ยอย่าว่าสั่นว่าซี่เด้อเฮาอยู่ในวัดในว่าเฮามาเอาเลขน้ำเพิ่นอยู่ดอกแต่ว่าเมื่องวดนี้พ่อสิเปยๆออกมาได้บ่ว่าเด็ดตัวใดของพ่อ
นี่แหละเส้นเส้นตัวจริง
อ่าเด็ดนี่มันก็มีตัวเดียวนั่นละ
ตัวเดียวตัวใดละปู
สี่เก้านี่คือ
สี่เก้านี่ตัวเด็ด
คือแห้งนั่นยังบอกว่าแล้วผมมักเลขตัวนี้
หก
ครับเมื่อวานนี่
สามสิบเปอร์เซ็นต์
หกห้าสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่ะตัวตัวสี่เก้านี่จักเปอร์เซ็นต์ว่า
โอ้หลายทีเนาะเต็มเลย
เอาจักเปอร์เซ็นต์ร้อยเลยบ่
สาม สามสี่เก้า
สามสี่เก้า
เออ
โอ้พ่อมันจบ
ไอ้พ่อเราว่ามันธรรมดาเนี่ยอันนี้ตัวจริงแล้วเนี่ย ครับครับ
ประสบการณ์มานับนับหลายๆปี
ว่าต้องนับประสบการณ์แล้วบอกว่าอาชีพคือ
อาชีพ
ซื้อหวยเลยครับ
เป็นอาชีพเลย
โอ้เป็นอาชีพเลยเหรอพ่อ
เป็นอาชีพเลยเด้เนี่ย
สี่เก้าสวยมากเลย
สวย
อืม
แต่เบอร์นี้กับเบิ่งกัน กันเพิ่นปล่อยมาเป็นตัวเดียวกันก็โอ้โอเคเลย
โอ้คอยเบิ่งไปเนาะพ่อเนาะ
อ่า
ครับ
คอยเบิ่งคอยแย่
ซื้อซื้อหลายเราเด้
อ๋อ <laughs> คุณพ่อเราจัดหนักมาแล้วเราว่า
จังไดขอบคุณคุณ
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อครับ
ได้มีโอก
นี่แหละครับท่านผู้ชมบรรยากาศก่อนที่เพิ่นสี ปล่อยหวย ได้ข่าวว่าหลวงพี่เพิ่นสี เขียนมาให้ประมาณ หลังสันจังหันผลละครับพี่น้องครับหลังจากที่เพิ่นสัน ภัตตาหารเช้าเสร็จผลละเพิ่นยังสี บอกตัวเลขตัวเบอร์ครับ อันที่จริงมันก็มีเลขที่อยู่ฐาน อยู่ฐานของไอ้พระพุทธรูปอยู่นี่แหละมันเป็นเก่าซีนี่ครับ นี่ครับอยู่ไอ้ใต้ศาลนี่ครับเป็นเก่าซี แต่ว่าว่าโหว่าเก่าซีนี่มันสีออกมาเป็นตัวเดียวกันบ่ครับ ของพระอาจารย์เพิ่นสิให้มื้อนี้เฮากับว่าท่านโหเนาะครับถ้าออกมาเก่าซี ถ้าออกมาเก่าซีเป็นตัวเดียวกันก็ถือว่าจัดได้เลย พี่น้องก็ได้ ครับ นี่แหละครับนางมาเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับนี่คือบรรยากาศทั่วๆไปครับพี่น้องเพิ่นก็สวนเสให้ห้ากันอยุ่จังซี่แหละครับ โอ้คุณแม่นี่นอนอยู่พี่เนาะสวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว <laughs> เป็นไดนอนนี่พี่ฝันดีบ่แม่
บ่ฝันอิหยังนะหลับ
รับดีดีติ เออเมื่อวานเห็นคุณตาเพิ่นว่าโอ้ยยายฝันได้ตัวเดียวสี่เก้าแม่นเรียวแม่
แต่ก่อนเพิ่นบ่ทันได้ออกคลิปพุ่น
โอ้ตั้งแต่ก่อนๆตั้งแต่ตองวดเลยแม่นบ่แม่
จ้า
โอ้
ได้ตัวเดียว
โอ้รบกวนคุณแม่พวกเว้าให้ฟังในฝันจังไดครับ
ฝันว่า คนมาห้องบอก
อืม
บอกว่าสี่เก้าเด้อซั่น
โอ้
งูเมื่อขึ้น
ตัวเดียวเท่านั้นแม่นบ่คุณแม่
ตัวเดียว คนที่แจ้งละตีห้าละ
โอ้ อืม คนคนเป็นคนลักษณะใดคุณแม่คนผู้เฒ่าบ่หรือ
บ่เห็น
โอ้แต่ว่าได้ยินแต่เสียงมันบ่ครับ
ได้ยินแต่เสียง
อืมแต่ก่อนๆคุณแม่เคยฝันบ่ครับเคยฝันแม่นบ่ครับแต่ก่อน
เคย
ฝันได้อยู่เรื่อยแม่นบ่คุณแม่แต่ก่อนติ
ได้
โอ้ โอ้แต่ว่างวดนี้นี่ตัวเดียวเลยติคือจังเขาฮ้องบอกนี่บ่แม่
คือจั่งคนมาบอก
อืม
ฮ้องบอก ไปถ่ายผู้อื่นไป
สี่เก้าสี่เก้าที่เอาขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ขอบคุณหลายๆครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมพี่น้องกับมาย่างเบิ่งบรรยากาศไว้พร้อมกันครับนี่ในยามเช้าๆครับพี่น้องเพิ่นก็มาเริ่มมาแล้วครับทยอยมาหลายแล้วครับ ขันสายจักหน่อยก็คือสิเต็มไปหมดแล้วพี่น้องเฮาก็ได้ โอ้มาจากหันพร้อมบ่เนาะเนาะพี่น้องนี่เนาะ
จ้า
มาแต่ทางไหนเนาะครับ
ทางสว่างจ้ะ
โอ้มาจากสว่าง มาสว่างพี่ดิเนาะ
จ้ามาสว่าง
เออมาจากสว่างและสว่างพอดีครับ
มาสว่างพี่
ครับ ใกล้โศกใกล้หมาน้ำเพิ่นบ่ครับ
ค่ะก็ได้อยู่ตั้งแต่พุ่นละแต่อยู่กุดแห่พู้น
โอ้ตั้งแต่เพิ่นอยู่กุดแห่พุ่นเนาะ ครับ วันนี้ก็สิโชคหมานคือเก่าแล้วเนาะมามาถึงทีแล้วเนาะขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นมาจากสว่างครับอยู่ทั้งสว่างครับเปิดสพาโชคเบิ่งให้นำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ นะครับตอนนี้เฮาก็มาเลาะเลาะไปเบิ่งพี่น้องเพิ่น กำลังยืนซ้อๆกันอยู่เพิ่นเฮ็ดหยังซั่นนี่เลยนะเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ สงสัยเพิ่นสิหาตัวดับตัวดีแล้วครับอยู่ใกล้ๆแผงลอตเตอรี่นี่ครับ บางคนก็อาจสิได้ตัวดีแล้ว
ว่าตัวเดียวกันก็มักในใจก็โยนตัวมือ
สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับโอ้หลายผู้หลายคนอยู่นี่ นอนอยู่พี่มันบ่ครับ
อันนี้แม่นสอพระโชคอยู่
ครับสอพระโชคครับ
โอ้ย
ครับ
ได้ยินแต่เสียงแต่ละคนแต่ว่าหน้าตาบ่บ่ค่อยจื้อค่อยจำมานะครับ
ครับ ครับก็ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้สิมีสอพระโชคบุญพระโชคแล้วก็ อีหยังก็เพื่อนที่เพื่อนนี่กล้าพารวยบ่อีกคนนึง
หลาย ครับครับ หลายคนอยู่ครับ มงคลโชคก็มีทั้งนี้นะครับมงคลโชคครับ
อันนี้มงคลโชค
มงคลโชคสอพาโชค ครับ
ก็แต่เนี้ยหลายช่องอยู่เนาะ
ครับมันโอ้หลายหลายครับ
เออแต่ที่ที่ตามนี่ก็ มีสอพระโชคบุญพระโชคนี่ล่ะที่
ครับ
ลึงๆแน่หนนะ
เพราะว่า
ที่ที่ตามอยู่เรื่อย
ไปน้ำกัน
ครับสิแม่นไปนำกันอยู่เรื่อยนั่นแหละจังว่า
ครับทีมนี้สิไปน้ำกันกันมื้อนี้ละกับน้องนุ่งซุ่มนี่เดี๋ยวนี้ก็สิไปน้ำกันละคันมีโอกาส ไปน้ำกันเรื่อยๆก็โอ้ยก็ฝากช่องนี้ด้วยครับเด้อพี่น้องก็ได้ครับ
ครับผม อันอยากฮู้จักบาทนี่สอพระโชคนี่อยู่อำเภอใดจังหวัดใด
ครับผม อยู่นี่เลยครับอำเภอนี่เลยครับใกล้ๆนี่แหละครับ
อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ ออกไป
บอก
ครับ
นี่ก็แม่นแล้วนี่
พี่บุญรักนี่แหละครับ
โอ้อยู่ในอำเภอพิบูลรักษ์นี่
ครับอยู่ในอำเภอเลยครับว่างๆกันแวะไปทางนั้นถามหาได้ครับ
ครับผม
อืม
โอ้ย
ครับ
กะที่รู้จักกันแล้วรู้จักนำอัน
ครับ
นี่ละ YouTube นี่ละ
ครับ มาแต่มาแต่จังหวัดใดเนาะครับพูดถึง
สกลครับมาจากอำเภอวานอนครับ
โอ้อยู่สกล โอ้มาบ้านนอนครับอืม
ครับผมสกลวานอน
ครับโอ้แล้วก็ไก่อยู่นี่เนาะจากบ้านนอนมานี่เนาะ
ติดตาม YouTube แต่ละช่องแต่ละนั่น หวยเจ็ดสิบเจ็ดสิบหกลักเลย
อืม มา
เจ็ดสิบหก
มาจากคนนี่ครับอยู่นี่
มาสามคนครับมา
ไปกลับสาม
สามคน
รถตู้คันนึงแต่ว่าหากมาสามคน
โอ้ ซุ่มนี้มาสามครับสุดนี้มาสาม
ครับผม
บาทนี้ได้ไปเลขในใจบาทนี้
กะยังครับยังกะกับกะพ่ออันนั่นแต่ว่าลูกคร่าวๆแต่ว่าเพิ่นให้มื้อนี้ยังสิตรงกันบ่เท่านั้น
กะรอบ ครับครับครับ
แต่ลูกคร่าวๆพ่อลูกอยู่
พ่อบอกพี่น้องได้นะบอกครับตัวเข้าๆนี่
ยังบ่ทันได้บอกหรอกครับถ้าฟังของเพิ่นสักกัน
<laughs>
เออว่าของเพิ่น
ครับครับ
มันสิแน่นอนกว่านะ
ครับกับว่าเป็นหยังเนาะก็ล่อล่อของเงินลุง
เออ ครับครับเป้าหมายก็คือมาหาเพิ่นนี่ล่ะ
ล่อของหลวงพี่เพิ่นก่อนเนาะ
เออมาอาศัยบุญบารมีของเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ ครับครับเฮาก็อาศัยเพิ่นนะเนาะเฮามาแล้ว
ครับ มาอาศัยเพิ่นนั่นล่ะ
มาหอดมาถึงแล้วก็มาล่อเบิ่งว่าเพิ่นสิเว้าว่าจังไหนเนาะ
ครับอยากมาฟังว่าเพิ่นสิว่าว่าจังใดครับ
อืม
โอ้หัวท่าร่ามเนี่ย
พี่น้องป้องไปที่มา
ครับ
บ้านดอนเฟือง
เพิ่งบารมีเพิ่นนี่ล่ะ
ครับผมครับผม ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับครับ
น้องพักแว่น
ครับ
ครับ
ตรงเขามาขางโรงเรียนเลยไอ้เลี้ยวเขาซอยขางโรงเรียน
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้คือบรรยากาศยามเช้าๆครับก่อนที่หลวงพี่เพิ่นสิ ให้ตัวดับตัวดีพี่น้องเพิ่นก็จ้องๆอยู่แถวแผงนี่แหละครับเพิ่นบางคนเพิ่นอาจจะได้ในใจแล้วก็ได้เนาะครับเนาะ
โดยเฉพาะแม่ค้าลอตเตอรี่นี่แล้วเพิ่นรู้จัก
เออแม่ค้าลอตเตอรี่นี่เพิ่น มีอยู่แล้วในใจเออ ในใจแม่ค้าหยิบไปก่อน
จะจักว่าถามหาบ่มียันแม่เพิ่นเอาไว้แล้วเดี๋ยวนี้
แม่ค้าสิหยิบไปก่อนแหละปกติเพิ่นก็ธรรมดา
แม่ค้าลอตเตอรี่นะ
ลูกค้าสั่งค่ะ อันนี้ก็เลยเก็บไว้ให้เพิ่น
อืม เออนั่นเห็นว่าเพิ่นนะลูกค้าสั่งเพิ่นก็ต้องเก็บเอาไว้เนาะ
ค่ะเพราะเพิ่นสั่งตั้งแต่ได้เลขมาเพิ่นก็ให้
อืม ครับผม
เก็บไว้ให้เลยจั่งซี้นะ
ครับครับ
ก็เอาไปส่งแล้วล่ะ
อืมบัดนี้เลขในใจเจ้าของแผงลอตเตอรี่ตัวใดครับ ตัวมากที่สุด
มากกว่าค่ะ
ครับ
ยังยังบ่
มันต้องมีเลขตัวมากดิแม่ค้าแต่เก่าตะกี้เคยไปถามแผงไหนเพิ่นก็บอกโอ้ยตัวมากตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
แปดสอง
มีอั่นมีเจ็ดห้าบ่
อืม
เจ็ดห้าเหรอคะ
อืม นั่น
มีเจ็ด
คุณแม่ท่านนี่เพิ่นถามหาเจ็ดหาครับเพิ่นอาจจะ
เจ็ดห้าของเจ๊จินดาบ่
เป็นเลขในใจของเพิ่นนี่เนี่ยนะ
เลขตามค่ะเลขตามค่ะ
โอ้เลขตามว่าซั่นครับ
เลขตามค่ะ
นึกว่าของเจ๊
จั่งใดการรอ
อ่า
จินดา
เลขปู่คือเก่าล่ะค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้เป็นเลขตามว่าซั่นละว่าเอ้า อืมอันเจ็ดหาแม่ค้าเพิ่นต้องลวกมาจากกระเป๋าเพอเลขซุมนี้เพิ่นเก็บไว้แล้วถ้าเหลือก็ต้องเก็บไว้ว่าซั่นนะว่า
อืมเพราะว่าเลขอยู่ในใจเพิ่นอยู่แล้ว
<laughs> เป็นเลขในใจเพิ่นครับพี่น้องครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับอันนี้ก็คือบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ ก็ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ